เรียนต่อ ข้อสิบเอ็ดครับ โอเคเพราะนั้นเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องทำให้กำลังเป็นบวกเนาะอ่ะมา สิบเอ็ดก็แบ่งบนล่างแน่นอน ข้างบนเป็นอะไรฮะ สามกำลังสอง ข้างล่างเป็นสองกำลังสอง ต่อไปตัว A ตัว A ต้องย้ายมาอยู่ข้างบนเป็น A กำลังสองตัว B ย้ายไปอยู่ข้างล่างเป็น B กำลังสามจบไหม ทันไหมเนี่ยเร็วไปไหมเนี่ย
พอทันอยู่ครับ
โอเคไหมอืมเดี๋ยวข้อต่อไปให้ทำเองบ้างนะทำแบบนี้ หืม แป๊บนะ แอปเด้ง โอเค รอสักครู่ แอปมันเด้ง เมื่อก่อนไม่เด้งนะเหมือนพี่ไปอัพ iOS เวอร์ชันใหม่อะ แล้วมันกินทรัพยากรเพิ่มขึ้น คือพูดง่ายๆคือเขาบอกว่า ซื้อเครื่องใหม่ได้แล้วเธอ <laughs> อ้าวที่เขียนไปเมื่อกี้เลยหายเลยอ่ะเขียนใหม่ เอ่อ เราจะได้ สามกำลังสองแล้วก็สอง กำลังสอง a กำลังสอง แล้วก็ b กำลังสาม โอเคนี่คือข้อแรกนะครับ ข้อสิบสองครับมา ข้อสิบสองทำเหมือนกันเลยมาขีดเส้นก่อนหนึ่งอันนะฮะ อ่ะข้างบนเป็นอะไรครับ
เอ่อ ก็เอา x กับ y ล่างไปตัด x กับ y บนก่อน แล้วก็เอาห้าย้ายลงมาด้านล่าง
อืมมาข้างล่างห้าป่ะ อ่าข้างบนก็กลายเป็น x เดียวดูดูเฉพาะทีละอันก่อนนะดูอันหน้าก่อนนะ แล้วก็กลายเป็น y กำลังสามถูกป่ะ เสร็จแล้วค่อยไปดูอันหลังนะอันหลังคือคูณติดลบก็คือเศษหนึ่งส่วน x กำลังสอง แล้วก็ y กำลังสี่ โอเคไหม เสร็จแล้ว พี่ก็ทำต่อนะมันจะเป็นส่วนห้าอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ x อยู่ตรงไหนครับ อยู่บนหรืออยู่ล่างดี
เอ่อ
มันถึงจะเป็นกำลังบวก
ล่าง
ล่างนะฮะเหลือ x เดียวแล้ว y ล่ะครับ
เอ่อ
y กำลังสามอยู่บน y กำลังสี่อยู่ข้างล่างรวมความแล้วเหลือกี่ y
เอ่อ y เดียว
y เดียวอยู่ข้างล่างถูกไหมฮะจบนี่คือคำตอบ โอเค อ่ะจดไป นะครับ ข้อหลังๆเริ่มซับซ้อนเนาะอืม อ่ะเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ข้อสิบสามพี่เขียนขีดรอไว้เลยแล้วน้องเห็นตัวหลังมันยกกำลังอะไร
ตัวหลักกำลังศูนย์ก็หนึ่งครับ
เออตัดทิ้งไปเลยถูกไหมฮะอ้าวมาทำ สามตัดสาม เอ่อกำลังสองใช่ป่ะข้างบนคือสามยกกำลังหนึ่งเพราะนั้นตบสามกำลังสองที่ข้างบนจะได้ข้างบนเป็นสามทันไหม
ครับ
เอ้ยเป็นสามกำลังสาม อืม ทีนี้ m อ่ะ m อยู่บนหรืออยู่ล่างดี
เอ่อ อยู่ล่างนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น m กำลังสอง
ถูกอ่ะ n ล่ะ n อยู่บนหรืออยู่ล่างดี
อยู่ ล่างครับ
จบยัง
จบ
จบแล้วแค่นี้แหละ <laughs> โคตรง่ายอ่ะเขียนให้สวยๆนะ โอเคนะอ่ะจบแล้ว แหมดูเหมือนซับซ้อนนะแต่ว่าง่ายเนื่องจากตัวหลังมันยกกำลังศูนย์ เริ่มจับไต่ได้แล้วใช่ไหม อืม อ่ะข้อข้อสุดท้ายฮะสำหรับหน้านี้ พร้อมแล้วบอกเดี๋ยวทำไปพร้อมกัน
พร้อมแล้วครับ
มาฮะดูเลขห้าก่อนเลขห้าเอาห้าอยู่บนหรืออยู่ล่างดี
อยู่ล่างครับ
อยู่ล่างเป็นห้ากำลังเท่าไหร่
ก็อยู่ล่าง
เป็นห้ากำลัง
ห้ากำลังสี่
ห้ามันมีหมดกี่ตัว
มันมีห้ากำลังสองกับห้ากำลังหกก็เอาหกแล้วสองก็เหลือสี่ครับ
เฮ้ยแล้วตัวสุดท้ายมันเป็นห้ากำลังอะไร
หนึ่ง
เอออย่าลืมบวกหนึ่งด้วยเป็นห้ากำลังอะไร
ห้ากำลังห้าครับ
เก่งมากฮะ อ่ะตัวต่อไปคือ x x อยู่บนอยู่ล่าง
อยู่บนครับ
อ่าเป็น x กำลังอะไร
x กำลังสอง
เก่งมากเห็นไหมทำเป็นแล้วตัวต่อไปคือ y y อยู่บนอยู่ล่าง
y อยู่บนครับ
เป็น y กำลังอะไร y กำลังอะไร
y กำลังสอง
จบฮะเรียบร้อย สรุปก็ไม่ได้ยากนะพอเราดูเป็นแล้วใช่ป่ะเราก็ดูชุบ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 เลย นะ โอเคไหม